สนับสนุนโดย
ด้วยนวัตกรรม Melasmin X ลดฝ้าซ้ำซากผิวขาวใสใน1สัปดาห์ กี้มั่นใจเมลามี่
เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอโลเวราปาวงเต้ ถึงกับอึ้งเมื่อหนุ่มเจมส์ อาทิตย์จู่ๆก็ถูกแอบอ้างใช้รูปใช้ชื่อ ไปเปิด Facebook ชักชวนลงทุนเป็นหุ้นส่วนคาเฟ่กาแฟบ้านย่ากลางทุ่งนา งานนี้หนุ่มเจมส์จะจัดการยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
เมื่อช่วงประมาณสักวันที่ 18 ที่ผ่านมาเจมส์ได้ไปแจ้งความไว้ครับ ก็คือลงบันทึกประจำวัน เพราะว่ามีคนแอบอ้างเอาชื่อเจมส์แล้วก็ธุรกิจกาแฟบ้านย่าที่เจมส์ทำอยู่อะครับ
อือฮึ
ไปเหมือนหลอกคนอื่นต่อว่าร่วมลงทุนด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนแรก เรื่องเนี้ยมันมีประมาณตั้งแต่เดือน มิถุนาแล้วครับ ก็ได้รับรู้แล้วว่ามันเกิดขึ้น มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้น แล้วผมเองก็ไม่คิดว่ามันจะยิงยาวมาถึงจนปัจจุบันอย่างเงี้ย
อือฮึ
คิดว่าเขาคงไม่ทำอะไรเยอะมากมายไปกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
เราก็เลยยัง ชะล่าใจอยู่ว่า เขาคงไม่กล้าที่จะเอารูปของเรา เอารูปธุรกิจของเราไปทำอะไรต่อมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ คิดว่ามีแค่คนเดียว แต่จริงๆแล้วพอมารู้อีกทีนึงเมื่อประมาณสักต้นเดือนกรกฎาคมครับ ก็มีคนเริ่มทยอย
อือฮึ
ทักมาหา Facebook ส่วนตัวของเจมส์แล้วก็ใน TikTok ด้วยอย่างเงี้ยครับว่า
อือฮึ
เนี่ยมีคนแอบอ้างนะ ตั้งชื่อ Facebook เจมส์แล้วก็ เป็นรูปของเจมส์ทักไปหาหลายๆคนนะครับ แล้วก็ไปขอยืมเงิน แล้วก็ร่วมลงทุนธุรกิจด้วยอะไรหลายๆอย่างเลย ก็ตีมูลค่าแล้วน่าจะ หลายหมื่นอยู่เหมือนกันครับที่มีคนได้โอนเงินไป คงปล่อยไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราเองคือไม่ได้รับรู้อะไรว่า
อือฮึ
สิ่งที่เขาเอาไปทำอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องสำหรับเราอย่างเงี้ยครับพี่ ผมก็เลยไปแจ้งความไว้ครับในส่วนของตำรวจคือเราไปแจ้งความไว้ว่าเราเองบริสุทธิ์ใจนะ เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่ารู้เห็นว่าเราไป ร่วมหลอกลวงคนอื่นอย่างเงี้ยครับ ก็ทางตำรวจอยากให้หลายๆคนได้ระวัง เพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมาก แม้กระทั่งตำรวจเองก็ยังบอกว่าพี่เองก็ยังกลัวเลย
อืม
<laughs> ตอนแรกผมก็คิดนะว่าเอ๊ะจะแก้ไขยังไง ผมก็เลย จะใส่ แฮชแท็กชื่อของตัวเองอะครับ เจมส์ อาทิตย์แฟนเพจเข้าไปในรูปอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะให้เขาเอาไปใช้งานได้ค่อนข้างที่จะลำบาก เพราะว่ามันมีต้นตอก็คือเป็นต้นตอของเราก็คือแฟนเพจอย่างเงี้ยครับ แฟนเพจเจมส์
อืม
อาทิตย์ก็น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า คนที่เขาจะทำเขาก็ต้องทำอยู่ดีอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องทำใจครับพี่ขั้นตอนต่อไปอย่างเงี้ยครับถ้าสมมติว่ามันมากกว่านี้หรือว่าเขายังไม่หยุดอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องดำเนินการต่อไปให้ถึงที่สุดครับพี่
อือฮึ
ในส่วนของธุรกิจที่เจมทำอยู่นะครับก็คือกาแฟบ้านย่ากลางทุ่งนามีสาขาเดียวอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับอำเภอคลองหาจังหวัดสระแก้วไม่ได้มีสาขาอื่นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีหุ้นส่วนใดๆนะครับที่มาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเจมนะครับ หากใครนะครับที่โดนหลอกลวงนะครับก็ อยากจะให้สังเกต ตาโลโก้กาแฟบ้านย่าหรือว่าให้มาดูที่ Facebook เจมส์ อาทิตย์นะครับเป็นภาษาอังกฤษ JAMEATHIT นะครับผมเพราะว่าผมจะแจ้งตลอดว่าผมเล่นแค่เฟซเดียวนะครับ
เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะคะว่า Facebook ของหนุ่มเจมส์เขามีแค่ Facebook เดียวที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษ นอกจากนั้นของปลอมอย่าไปหลงเชื่อกันนะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย